เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอซื้อดีไม่ซื้อดีของ Mighty Gunvolt Burst นะครับ Mighty Gunvolt Burst เนี่ย ถ้าใครคุ้นชื่อมันก็เพราะว่ามันเป็นเกมที่จับเอา 2 ซีรีส์มายำรวมกันนะ นั่นคือ Mighty Number 9 กับ Gunvolt นะครับผม เป็นผลงานของทีมอินนี่เนี่ย Inti Creates เอ้ย Inti Create อ่านผิดขออภัยนะ เป็นผลงานของทีม Inti Create ถ้าทำไมชื่อของทีม Inti Create คุ้นๆ ก็เพราะว่าเขาเป็นทีมที่ทำ Blast Master Zero นั่นเองนะ พูดถึง Blast Master มันมีเรื่องที่น่าเจ็บใจมาก ก็คือว่าถ้าใครซื้อ Blast Master มาเนี่ย เขาจะแจก DLC เป็นตัวละคร 2 ตัวก็คือเป็นกันโวลกับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเด็กผู้หญิงอ่ะแต่ว่ามันจะมีแจกระยะเวลาจำกัดแค่ประมาณ 14 วันมั้งที่จะแจกฟรีเนี่ย ถ้าเลยจากนั้นไปแล้วต้องซื้อในราคา 2 เหรียญ 1.99 ผมก็ไปได้ตัวกันโวลมา แต่ว่ากว่าจะออกตัวน้องผู้หญิงมันอีกนานไง มันเพิ่งจะออกไปเมื่อวันที่ 1 มิถุนาถึงวันที่ 14 มิถุนาเนี่ยที่ฟรี แล้วมันเลยวันมาเว้ย แล้วผมก็แบบ กดเข้าไปดูใน store อ้าวมาแล้วหมดเวลารับฟรีแล้วต้องเสียเงิน 2 เหรียญ เจ็บใจมาก เจ็บใจเหมือนแบบต้องเสียเงินซื้อ 60 เหรียญใหม่เลยอะ ไม่เคยเจ็บใจอะไรเท่านี้มาก่อนทำไมเราถึงรับฟรีไม่ทันอะไรประมาณนี้ก็แต่ก็ซื้อมาแล้วนะฮะ <laughs> เป็นความ กุ้มใจอ่ะแต่ไม่เป็นไรเรามาดู Mighty Gunvolt กัน ด้วยความที่ว่ามันมีพระเอก 2 คนก็คือตัวเบคจาก Mighty Number 9 แล้วก็มีตัวกันโวลนะครับ เราก็จะสามารถเลือกเล่นได้ 2 แบบ เนี่ยก็ผมมี 2 save save หนึ่งเล่นเป็นกันโวล save หนึ่งเล่นเป็นเบคนะครับ แต่ว่าผมเล่นเป็นกันโวลไกลกว่า เพราะฉะนั้น ผมจะให้ดูตัวกันวอลแล้วกัน ตัวเบคนี่ผมลองเท่าที่ลองเล่นไปนิดหน่อยก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรเท่าไหร่นะ สไตล์รูปแบบของเกมมันคือ การที่เราจะเลือกด่านเป็นด่านๆและแต่ละด่านก็จะมีบอสประจำด่านเหมือนกับ Rockman ทุกอย่าง ก็อันนี้ก็จะเห็นเป็นเงาดำๆนะครับ stage select ก็มีเงาดำๆอันนี้เป็นหัวไฟ นี่เป็นตัวน้ำแข็งอะไรแบบนี้ตัวนี้เป็นไฟฟ้าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะจะเป็นเงาดำๆเข้าไปในด่านเล่นไปจนจบด่านก็จะเจอบอสจริง แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือในด่านจะมี โบนัสทั้งแบบที่เก็บ ได้ในด่านแล้วก็เป็นเงื่อนไขในการทำภารกิจต่างๆอย่างเนี่ยดูแลไอเทมด้านล่างนะไอตัวแถวล่างเนี่ยจะเป็นของที่มีให้เก็บไอตัวแถวบนเนี่ยคือเคลียร์ด่านจะเลือกได้1ชิ้นเพราะฉะนั้นถ้าผมเก็บอยากจะเก็บของให้ครบต้องเล่นอย่างน้อยก็3รอบนะครับผมเพื่อที่จะเก็บของให้ครบแล้วแต่ละด่านก็จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ สกอร์ว่า เก็บทำเวลาได้ดีเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะทำเวลาได้ดีเท่าไหร่ทำเกรดได้ดีเท่าไหร่ก็เป็น A B C D S อะไรประมาณนี้ ผมจะลองเล่นสักด่านหนึ่งให้ดูแล้วกันอันนี้ที่ขึ้นเคลียร์เคลียร์ก็คือเคลียร์แล้วนะจะมีไอ้ Subspace เนี่ยเป็นด่านต่อไปที่ผมต้องเล่นแต่ว่าเดี๋ยวเล่นด่าน ทั่วไปทั่วไปให้ดูสักด่านหนึ่ง ความรู้สึกของการเล่น Gunvolt เนี่ยของการเล่นเกมนี้ มันคือสิ่งที่ Mighty Number 9 ควรจะเป็นครับเพราะว่า Mighty Number 9 ออกมาแล้ว คนด่ารุนแรงทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะ ว่าเกมมันทำไมมันดีไม่เท่า Rockman อะไรแบบนี้คือผมรู้สึกว่าเกมนี้แม่งเป็นทายาทที่แท้จริงเลยล่ะของ Mega Man Rockman นะ ส่วนไอ้ Gunvolt นี่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะเพิ่งจะมาเล่นอันนี้ ก็เลยอาจจะบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ก็เนี่ยครับคือ จุดเด่นอย่างหนึ่งที่ อุ้ยตายโดนหนามทีเดียวตายนะ จุดเด่นของเกมมีเท่าที่ผม นับดูนะหนึ่งหัวร้อนมากเป็นเกมที่เล่นแล้วโคตรหัวร้อน แบบจะบอสเอยฉากเอยศัตรูเอยมันเป็นการดีไซน์ ที่ทำให้เดือดง่ายนะแต่นั่นเป็นคำชมนะเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าใครที่เล่น Rockman กันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกก็น่าจะเข้าใจดีว่าเกมมันเล่นไม่ผ่านแล้วมันแบบปวดหัวนะแบบ โมโหนะครับ ส่วน ความจุดเด่นอีกอย่างนึงอ้อยาก็คือ เมื่อปราบบอสได้แล้วเนี่ยเราจะได้ ไอเทมของเอ้ามาตายตรงนี้ ไอเทมของบอสมาใช้เหมือนกันแต่รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที ดูลักษณะของเกมดีๆอย่างหนึ่งก็คือว่า เกมไม่มี game over นะครับคือมันเหมือนกับถ้าจะเข้ามาเล่นด่านนี้แล้วเนี่ย เราจะตายกี่รอบก็ได้ครับ แต่มันก็จะไม่ผ่าน ว่ายว่ายว้าวตายตายโอ้ไม่โอ้โหโชคดีไม่ตายเว้ย คือเราจะตายกี่รอบก็ได้นะฮะ แต่มันจะขึ้นเป็น retry อยู่ที่มุมซ้ายล่าง นั่นหมายความว่า คือไม่มี game over แล้วหลุดออกจากด่านนะอยู่ที่ว่าคุณจะถอดใจเลิกไปเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะ ก็คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆอ่ะไม่ผ่านก็เล่นไป แต่ยิ่ง retry บ่อย ก็คือเกรดก็จะไม่ดีนะครับ เกรดคะแนนตอนจบด่านก็จะไม่ดี โอ้ อย่างที่บอกครับ เกมนี้มันเน้นแบบหัวร้อนนะ เน้นให้เดือด อ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ มีไอเทมอยู่ข้างบนจะเก็บยังไง โอ้ย ปั๊บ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  อ่ะ เกมนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมี combo อยู่ที่มุมขวาบนนะ รูปหน้าผมอาจจะบังอยู่ตอนนี้นะ ไอ้ Mighty Number 9 เนี่ย เวลาฆ่าศัตรูแล้วต้อง dash ใส่เพื่อที่จะเก็บเขาเรียกว่าอะไรอะเก็บไอเทมใช่ไหม เกมนี้จะใช้วิธีว่าต้องยิงระยะเผาขนเท่านั้นนะ ถึงเหมือนกับแบบจะได้แต้มหรือได้ combo อะไรแบบนี้ คือถ้าไม่ต้องระยะเผาขนก็ได้ แต่ว่ามันก็จะ ไม่ได้ combo ซึ่งก็น่าจะมีผลกับตัวแต้มโดยรวมของเกมนะฮะ ว้า ปั๊บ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  แวบ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันลื่นจังอะ แล้วมีทางลับด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องราวดีๆของเกมนี้ที่จะมีทางลับ เนี่ย ไอเทมมันถูกซ่อนอยู่ในก้อนน้ำแข็ง มันเหมือนเป็นปริศนาของเกมนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าจะเปิดมันยังไงนะ ผมจะลองเข้าไปใน custom ดู custom นี่เป็นระบบที่แปลกแปลกมากสำหรับผมนะ เพราะว่าผม ปกติถ้าเล่น Rockman เนี่ย ปราบบอสได้เราก็จะได้สี เหมือนว่าเวลาเราจะใช้อาวุธของเขาตัวเราก็จะเปลี่ยนสีไป แล้วก็จะยิงพลังออกมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน เกมนี้แม่งรื้อระบบนั้นทิ้งใหม่หมดเลยเป็นระบบ custom ครับ เราสามารถที่จะเข้าไปแล้วเปลี่ยนลักษณะรูปแบบของกระสุนได้ สารพัด ตั้งแต่ bullet type ก็คืออันนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้นะ ยิงเป็น dart ก็คือยิงเป็นเส้นๆ on screen bullet คือ จะให้มีกระสุนอยู่บนจอได้ครั้งละกี่ลูก 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก ค่าตัวกำหนดคือ CP ที่มุมบนซ้าย CP ก็เหมือนกับว่ายิ่งเราทำให้กระสุนเราหรือว่าตัวละครของเรามีความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ CP ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น โดยที่ตัวกำหนดคือ CP ด้านหลังนะครับ 3,334 ที่ผมมีตอนนี้ ถ้าเราจะไม่เอากระสุนเยอะมันก็ใช้ CP น้อย มีลูกเดียว ยิงได้ทีละลูก จิ้วจิ้วจิ้วอย่างนี้ แต่ผมใช้ 3 ลูก มันก็ยิงจิ้ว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 อะไรแบบนี้นะ Method of Fire ก็คือยิงยิงยังไงยิงเป็น ลูกเดี่ยวแบบนี้นะครับ หรือว่ายิงเป็นลูกปลายลูกกระจายแบบนี้นะ คือยิ่งยิงอย่างนี้ก็จะยิ่งแพงอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายิง ยิงเป็นลูกกระจายเนี่ย เลือกองศาได้ว่าจะกระจาย 30 องศา หรือกระจาย 60 องศา กระจาย 60 องศาก็จะกว้างหน่อยอะไรแบบนี้ คือยิ่งเปลือง CP เข้าไปอีกนะ เอาเป็น Single Fire Trajectory คือลักษณะของกระสุน ว่าจะยิงเป็นเส้นตรง ยิงเป็น curve อะยิงเป็น curve เป็นยังไง curve ขึ้นข้างบนเว้ย แล้วก็มี break time มี curve speed ว่าจะ curve เร็วแค่ไหน break time ก็คือเหมือนแบบว่าจะให้ ยกขึ้นเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้มั้ง ยิงเป็น wave ก็คือที่ผมเลือกใช้ยิงเป็น wave นะครับ มี wavelength ด้วยอ้าวจะสั้นจะยาวอะไรเงี้ย เนี่ยปรับได้เยอะมาก reflect คือสะท้อน ยิงแล้วสะท้อน และสะท้อนได้อีกนะว่าจะเลือกสะท้อนกี่ครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง หรือว่า สะท้อนในองศาเท่าไหร่อะไรแบบนี้ โอ้โห แบบเยอะมากนะเป็น crawler อ่ะ crawler ก็จะยิงแล้วจะไต่กำแพง ตอนนี้ผมมีแค่ crawler นะ ประมาณนี้นะ speed การยิงว่าเร็วช้าเริ่มต้นกับ mid air นะ initial ก็คือตอนยิงออกไปกับ mid air ก็คือระหว่าง กลางอากาศ piercing ก็คือว่ากระสุนเนี่ย มี 3 แบบ อันนี้ทะลุฉากแต่ไม่ทะลุศัตรูนะครับ ดูคำอธิบายด้านล่างนะ ทะลุฉากแต่ไม่ทะลุศัตรู อันนี้ทะลุศัตรูไม่ทะลุฉากเอาวุ่นวายเข้าไปอีก ทะลุฉากทะลุศัตรูด้วย1,500แพงสุดเนี่ย CP เกินมันจะขึ้นสีแดงจะใส่ไม่ได้ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ duration คือมีระยะเวลานานแค่ไหนกว่าก่อนที่กระสุนจะหายไป ผมก็เลือกเอานานสุด bullet size นะครับ คือเล็ก ก็จะใช้ CP น้อยมันก็จะเป็นเล็กลูกเล็ก ๆ โดนยากกลาง แล้วก็มาใหญ่ใหญ่ก็จะแบบกินเต็มฉากอะไรแบบนี้ Element เลือกธาตุของกระสุนว่าจะใช้ธาตุอะไร ก็จะมีไม่มีนะครับ เริ่มต้นก็จะมีไม่มี แล้วก็จะมาเป็น heat heat ก็จะเป็นความร้อน แล้วก็จะมาเป็น freeze น้ำแข็งช็อคไฟฟ้า smash ก็เหมือน ทุบมั้งตามชื่ออะ impact ก็กระแทก press ก็กด slicer ก็ฟัน analyzer ก็วิเคราะห์อะไรเงี้ย ข้อเสียอันเนี้ยชัดเจนมาก คือมันเปลี่ยนธาตุได้จริง แต่ลูกกระสุนที่ยิงออกมาเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีความแตกต่างเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรไปนะ ยิงออกมาก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมอันนี้ผมไม่ชอบ แม้กระทั่งสีของตัวละครก็ไม่เปลี่ยน เราก็เลยไม่รู้ว่าเรากำลังใช้อะไรอยู่กันแน่นะ อันนี้เป็นความช่วยเหลือให้ชีวิตง่ายขึ้นและ Full Auto ก็คือถ้ากดค้างไว้มันจะยิงออกมาอัตโนมัตินะครับ 9 ช็อตต่อ second เอาแพงแพงยับเลย เนี่ยยิงอันนี้ 6 ช็อต ถ้า 9 ช็อตก็จะรัวมาก เอา 6 ช็อตก็พอ charge shot ชาร์จได้ไหม เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ถ้าเปิดใช้มันจะต้องไปลิงก์กับกระสุนชนิดอื่นที่เราเซตตั้งค่าเอาไว้ด้วยนะ แต่ผมปิดไปเพราะมันเปลืองมาก Septimal Shield ก็คือเปิดตัวคูณลด damage ยิ่งคูณเยอะ เราก็จะโดน damage เบา แต่ถ้าเกิดว่าคูณทวีคูณอันนี้ก็คือเราจะโดน damage แรงขึ้นแต่ว่าลบ CP ให้ 50 Dowsing เนี่ย มันจะเป็นเหมือนว่าในฉากมันจะมีทางลับอย่างที่เราเห็นถูกไหมฮะ ถ้าเราเปิดเอาไว้เนี่ยเสีย CP 101แต่เวลาเราไปอยู่ในโซนไหนของ map ที่มีห้องลับมีทางลับ มันจะดังสั่นเตือนที่Joy-Con ของเราครับ ผมก็เลยเปิดเอาไว้ จะเห็นว่าการปรับแต่งมันแบบสารพัดรูปแบบอันนี้ finish แล้วก็ save นะ แล้วก็มีสล็อตให้ใช้หลายอัน แต่รูปเนี่ยมันเหมือนกันหมดจริงๆ แล้วรูปมันเปลี่ยนได้ครับ เราสามารถที่มา change icon นะครับ แล้ว มันจะเหมือนกับแบบว่าเป็นตัวบอกว่าอันนี้คือเราเซตไว้เป็นอะไรอะไรแบบนี้เป็นต้นนะไอคอนก็จะมีแบบมากมายมหาศาลสารพัดรูปแบบไปหมดนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อไม่ให้มันสับสน จะเห็นว่าการปรับแต่งของเกมมันแบบมหาศาลมากนี่ผมยิงทะลุได้เพราะว่า ผมเปลี่ยนกระสุนเป็นกระสุนไฟครับกระสุน heat ความร้อนนะมันจึงละลายน้ำแข็งได้นะเนี่ย เกมมันไม่บอกอะไรเท่าไหร่คือต้องไปลองผิดลองถูกกันเอาเองว่าอย่างนั้น ปึ๊บ นี่ได้อีกหนึ่งอัน ปาบเข้าให้ โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บ ได้ไอศครีมไอพวก item ที่เก็บด้านขวานะครับจะมีเชอร์รี่ เนี่ย food item เชอร์รี่แตงโมเค้กส้มไอติมเนี่ยเป็นถัง E นะคือเอาไว้เพิ่มเลือดแบบอัตโนมัติใช้ตอนไหนก็ได้นะก็เก็บเอาไว้นะครับไว้ไปสู้กับบอสนะ โอ้ย นี่ความพิเศษของการวอลถ้าเกิดกดปุ่ม A ค้างมันจะมี เหมือนกับ skill ให้เลือกตอนนี้ผมมี skill เดียวอะผมไม่รู้ว่ามันต้องเก็บที่ไหนอะ ก็ใช้ไป skill เดียวก่อนแล้วกัน นี้ด่านลื่นนะ มันเป็นอะไรที่แบบล็อกแมนจะต้องมีทุกภาค ฉากเป็นไฟฉากเป็นน้ำแข็งอะไรแบบนี้ ยิงซะทำลายซะ เฮ้ยพลาดอีกแล้ว ไม่น่าเลย เริ่มใหม่เลยนะ retry ขึ้นเป็น4แล้วนะก็อย่างที่บอกว่าไม่มีจำกัด จำนวน การ retry เล่นได้เรื่อยๆนะครับถ้าไม่ถอดใจไปซะก่อน ผ่านละ ปั๊บ เจอบอสแล้วมั้งเนี่ย บอสแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไอ้นี่อีกทีหนึ่งกระสุนให้เป็น wave นะครับ บอสตัวนี้กระสุนแพ้ความร้อน เป็น wave แล้วกันนะ save ก่อน ปั๊บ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  นี่ยิงไม่เข้าด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าใช้กระสุนลูกเล็กมันจะยิงเข้าดีกว่าหรือเปล่านะ โอ้ นี่ครับโดนหนัก อันนี้เป็นท่าไม้ตายจะเกิดขึ้นเมื่อบอสแบบเลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งนะเขาจะเริ่มใช้ท่าไม้ตาย ว้า เอ้ย โอ้ยไม่ทะลุบาเรีย ทะลุสิ จบแล้วนี่ ก็จะผ่านคือถ้าเล่นรอบแรกเราก็จะได้ กระสุนของเขามาใช้นะครับ บอสจริงๆถ้าเริ่มต้นมาไม่มีอาวุธอะไร ช่วยเนี่ยสู้ยากนะผมมีความรู้สึกว่าสู้ยากมาก Penalty -1,200 นะครับแล้วเราก็มาดู rate กันโดยการกด Y เนี่ยได้ rate C พอจบด่านปุ๊บก็จะมีให้เลือกนี่ว่าจะเอาอะไรนี่เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็คือเอาไว้เปลี่ยนไอคอนกระสุนแล้วก็อันนี้เพิ่ม CP 300เล่น2รอบก็ได้ของที่จำเป็นแล้วล่ะรอบ3ไว้เก็บสติกเกอร์เฉยๆสำหรับคนที่อยากเก็บทุกอย่างอะไรแบบนี้นะ เมื่อกี้ด่าน น้ำแข็งใช่ไหม ลองไปบอสไฟดูบอสไฟก็สู้สนุกดีนะครับ สู้ไม่ยากเท่าไหร่ กระสุนไฟเนี่ยใช้ละลายน้ำแข็งตัวไฟนี่ใช้อะไรผมจำไม่ได้อะรู้สึกว่าจะเป็น Element นี่เป็นอะไรวะไม่แน่ใจว่าเป็น Smash หรือเป็นอะไร Press มั้งลองดูนะครับ แล้วก็ Save โอ้ด่านนี้ผมเก็บของครบแล้วนี่หว่าเปลี่ยนด่านไปด่านที่เก็บของไม่ครบดีกว่า อันนี้ด่าน sniper ก็ได้ sniper ก็คงไม่ยากมั้ง <laughs> ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ด่านนี้กวนครับ ทางที่ไปได้เนี่ยจะทางที่เหมือนเปิดจะไปไม่ได้แต่ทางที่เหมือนปิดเป็นกำแพงจะเดินทะลุได้เนี่ยไปไม่ได้ ต้องไปทางที่มีกำแพง เนี่ยมากระโดดขึ้นข้างบน แน่นอนไอ้ผลไม้นี่เข้าไม่ได้ครับต้องเข้าไปทางที่มีกำแพงเท่านั้น ปึ๊บ ปึ๊บ จะสังเกตที่พื้นนะครับ คือถ้าไปสุดได้เนี่ยเราจะต้องไปสุดเพื่อไปเปิดคอมสังเกตที่พื้นว่า เนี่ยมันมีแบบ เป็นสีสีอ่ะมันจะบอกว่าตรงไหนแบบอ้าวมีทางลับด้วย โอ้ ตรงนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะ ไปยังไงวะเนี่ย <laughs> น่าจะเก็บยากน่าดู โอ้โห ได้แล้วโอเค ได้ CP เพิ่ม50นะครับถือว่าคุ้มที่มา อ่ะ วาร์ป สังเกตว่าคอนโซลตัวนี้เลข3จะกลายเป็นเลข2ก็คือเราต้องไปหาปุ่มสวิตช์คอนโซลตัวเนี้ยให้ครบ3ที่นะถึงจะไปต่อได้โอ้ เอ้า ปึ๊บปึ๊บ ว้า ชึบ ชึบชึบ อุ้ย เจอคอนโซลอีกอันแล้วครับผ่านแล้ว เหลืออีกหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ คอนโซลอีกอันหนึ่งจบผ่าน ปิ้ง วาร์ปไปด้านนอก แล้วทุกด่านมันจะมีโซนหัวร้อนนะอย่างงานเนี้ยของด่านเนี้ยคือโซนหัวร้อนคือตรงนี้ คือเราจะมองไม่เห็นทางว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใต้นะ มันก็เลยทำให้เราโดดผิดโดดถูก เนี่ยครับ สังเกตดีๆ ต้องยิงไปนะ ถึงจะรู้ว่าแบบที่มันเหยียบได้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ อย่างนี้เป็นต้น รอชาร์จพลังก่อนนิดนึง ไอตัว skill นี่มันจะ recharge ขึ้นมาเองนะ มันจะมี delay นิดหน่อย โอเค ใกล้แล้วทุกท่าน โอเค บอสตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรปราบนะ เพราะว่าตอนมาครั้งแรกก็ <laughs> รู้สึกจะใช้แบบปืนธรรมดาอะไรเงี้ย รู้สึกจะอันนี้พอดีเลย ยิงมาฟึบทะลุมิติมานะ วิชะ มีกระสุนชิ่ง ผมว่าไอ้ตัวนี้ใช้ไต่กำแพงน่าจะดีกว่ามั้ง เพราะมันชอบโผล่มาตามกำแพงนะ กระสุนไต่กำแพงนะครับ เราก็ไปเลือกที่ไหนวะ ตรงนี้ trajectory เป็น color save เฮ้ย ได้เรื่องได้เรื่อง อันนี้เป็น ยิงออกมาเหมือนเป็นของกินแต่เปล่านะ จริงๆเป็นกับดักนะฮะ อันนี้ครึ่งทางละบอสส่งอะไรมาไม่รู้ ยิงจอเป็นรูให้เราดูยากนะ ตายแล้วจะตายแล้วบอส ทีเดียวชุดเดียวชุดเดียว เรียบร้อย ผ่านแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mighty Gunvolt นะ ผมมีความรู้สึกว่าเกมดีนะครับ เกมดีแล้วมันก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมที่ Mighty Number 9 ควรจะเป็น ได้แรงดี แล้วก็มันก็เป็นเกมที่สนุกในราคาที่ถูกด้วยนะ 10 เหรียญเองนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าชอบสไตล์ Rockman อยู่แล้วอ่ะ เล่นน่าจะคุ้มอย่างน้อยด่านหนึ่งอ่ะ เราต้องเก็บของ 3 รอบ เก็บสกอร์ เก็บ rank อีก เล่นมีตัวละครให้เล่น 2 ตัวนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะคุ้มจัดว่าดีไปเลยอ่ะ แล้วก็โซนหัวร้อนก็ หัวร้อนจริงๆทุกด่านนะ เล่นยากมากนะ ตอนมาครั้งแรกนี่แบบโอ้ยเล่นยังไงวะ ผ่านยังไงวะ บอสก็สู้สนุกนะครับ ผมยังเล่นไม่จบหรอก ก็ยังน่าจะใกล้ๆฉากจบแล้วล่ะ เพราะว่าฆ่าครบ 8 ตัวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องไปเจอด่านบอสอะไรเงี้ย มันเป็นธรรมเนียมของเกม สไตล์นี้อยู่แล้วนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ